ชายคนนี้เพิ่งตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่บนดาวอังคารกำลังจะลุกขึ้นและจากไปก็พบว่าเดินได้ลำบากเพราะแรงโน้มถ่วงลดลงเขาทำได้แค่คลานเหมือนเด็กสามขวบผู้ชายคนนี้ไม่เข้าใจอะไรเลยเขาหยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วขว้างออกไปหินโบยบินไปหลายพันเมตรหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งผ่านมาเป็นพันครั้งในที่สุดเขาก็หัดเดินได้เขาแค่กระโดดเบาๆก็ปีนได้ถึงร้อยเมตรเขาขึ้นไปบนยอดเขาโดยไม่รู้ตัวพบว่าด้านล่างมีการเคลื่อนไหวมองไปรอบๆเห็นไข่หลายใบหลังจากนั้นทารกสีเขียวก็เกิดปรากฏว่านี่คือลูกของมนุษย์ตัวเขียวบนดาวอังคารเมื่อพวกมันวางไข่จะวางไข่ทั้งหมดไว้ในถ้ำรอจนพวกมันโตจึงมารับไปไม่คิดว่าจะได้เจอกับโทนี่คนตัวเขียวกำลังจะฆ่าโทนี่แต่โทนี่สามารถกระโดดได้ร้อยเมตรในนัดเดียวสิ่งนี้ทำให้หัวหน้าเผ่าคนตัวเขียวสงสัยพาเขาและเด็กๆกลับทันทีและวิธีที่คนสีเขียวแบ่งเด็กๆก็แปลกมากใครจับได้ก่อนเด็กก็เป็นของคนนั้นแต่คนสีเขียวมีนาคนนี้อ่อนแอเกินไปมันใช้เวลาครึ่งวันแต่ก็จับไม่ได้สักตัวและยังโดนทุบตีอีกสุดท้ายหัวหน้าเผ่าก็มอบโทนี่ที่พวกเขาจับได้ให้มีนาพวกเขาพาโทนี่ไปที่ห้องของเด็กเล็กจากนั้นทำความสะอาดผมและเคราของโทนี่พวกมันนำช้างตัวใหญ่ออกมาให้เด็กๆกินแน่นอนว่าโทนี่ก็ไม่มีข้อยกเว้นดื่มน้ำเสร็จโทนี่ก็สามารถได้ยินและเข้าใจเสียงของคนสีเขียวโทนี่ตื่นมาเห็นปากหมาตัวใหญ่เขากลัวจนต้องดิ้นรนออกจากกุญแจมือ แต่เขาวิ่งเร็วแค่ไหนก็ยังวิ่งมาอยู่ตรงหน้าของมัน ทามุไม่ได้ทำร้ายโทนี่แต่เล่นซ่อนอหากับโทนี่ แต่โทนี่แค่อยากได้ตราสัญลักษณ์ที่หน้าอกของหัวหน้าเผ่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาจู่ๆก็มาปรากฏตัวอยู่บนดาวอังคารในตอนแรก ทามูไล่ตามโทนี่จนไปถึงเผ่าคนสีเขียว คนสีเขียวเห็นทามูโผล่มาก็ไม่หยุดจู่โจมและเตะมัน สุดท้ายโทนี่ทนไม่ได้จึงต้องไปช่วยโยมัน กลับไม่คาดคิดว่ากำลังของตัวเองจะแข็งแกร่งมากขนาดนี้ หมัดเดียวของเขาสามารถต่อยคนตัวเขียวให้ตายได้ ทุกคนประหลาดใจและอ้าปากค้าง โทนี่มองที่มือของตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขายังไม่ทันได้ตอบโต้ก็ถูกคนตัวเขียวทุบตี โทนี่ทำผิดหัวหน้าเผ่ากำลังจะลงโทษเขา ลูกไม่ดีเพราะแม่ ในโลกดาวอังคารนี้ลูกเป็นคนทำแม่จะต้องถูกลงโทษ นี่เป็นการถูกลงโทษครั้งสุดท้ายของมีนา ถ้าทำผิดอีกครั้งมีนาจะตาย เห็นมีนาอ่อนแอแบบนั้น ในใจของโทนี่รู้สึกผิดมาก เมื่อคนตัวเขียวกำลังจะลงโทษโทนี่ กลับมียานอวกาศกำลังบินมา บนยานอวกาศเป็นคนจากสองเผ่าอื่นที่อยู่ดาวอังคาร หัวหน้าเผ่าบอกโทนี่ให้รู้ว่าบนยานอวกาศนั้นคือโซดังก้าและฮีเลียม หญิงสาวพบว่าตัวเองกำลังจะตกจากยานอวกาศและเสียชีวิต โทนี่เห็นว่านั่นคือมนุษย์จึงรีบไปช่วยเธอ เขาบอกหญิงสาวให้ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขา เขาเตรียมอาวุธเพื่อต่อสู้ แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอ หญิงสาวก้าวไปข้างหน้าหลังจากไม่กี่นัดก็จัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย ด้วยความช่วยเหลือของคนสีเขียวพวกเขาจึงระเบิดยานอวกาศได้อย่างรวดเร็ว หัวหน้าเผ่าคนสีเขียวก็มอบเกราะอันทรงเกียรติที่สุดของเผ่าให้โทนี่อีกด้วย และถือว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นถ้วยรางวัลแล้ว มอบให้โทนี่ ผู้หญิงคนนั้นบอกโทนี่ว่าเธอคือเจ้าหญิงแห่งฮิวเลม บนดาวอังคารมีสามกองกำลัง นอกจากโซดังกาและฮีเลียม ยังมีเผ่าพันธุ์คนสีเขียวที่รักษาตำแหน่งทอเป็นกลาง แต่พ่อของเธอต้องการให้เธอแต่งงานกับเผ่าโซดังกา เพราะโซดังกาได้สมรู้ร่วมคิดกับเทวดาที่ไม่ใช่คนในดาวอังคารเพื่อปกครองสถานที่แห่งนี้ เธอต้องการรวมพลังกับคนสีเขียวเพื่อเอาชนะโซดังกา แต่หัวหน้าเผ่าคนสีเขียวปฏิเสธ ณ เวลานี้เจ้าหญิงฝากความหวังไว้กับโทนี่ หวังว่าโทนี่จะสามารถช่วยเธอได้ แน่นอนว่าโทนี่ยังไม่ทันได้คิดและปฏิเสธทันที จนกระทั่งเจ้าหญิงบอกว่าเธอสามารถช่วยเขาให้กลับคืนสู่โลกได้ เธอพาโทนี่ไปอยู่ในเขตต้องห้ามของเผ่าคนสีเขียว เขตต้องห้ามบันทึกว่ามีประตูศักดิ์สิทธิ์บนดาวอังคาร ผ่านประตูศักดิ์สิทธิ์สามารถไปถึงดาวดวงใดก็ได้ เช่นนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจร่วมมือกัน ในขณะนี้คนสีเขียวรีบเข้าไปจับมีนา พื้นที่ต้องห้ามไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปเพื่อลงโทษพวกเขา คนสีเขียวพามีนาและโทนี่ไปที่สนามประลองสัตว์ แต่ผู้ที่เข้าสู่สังเวียนนั้นแทบจะไม่สามารถรอดออกมาได้แค่หัวหน้าเผ่ากลับปล่อยพวกเขาออกไปอย่างเงียบๆ ปรากฏว่ามือนาเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าบอกให้โทนี่พาลูกสาวหนีไป ส่วนที่เหลือเธอจะรับผิดชอบเอง หลังจากเดินทางไม่กี่วัน ในที่สุดพวกเขาก็พบประตูศักดิ์สิทธิ์ที่สถานที่ต้องห้ามที่กล่าวถึงในทะเลทรายที่แห้งแล้ง ที่นี่มีกริดเครื่องกำเนิดแสงมากมาย แอนนาวางตราแผ่นดินบนนั้น แสงเก้าเส้นปรากฏขึ้นบนพื้น จากนั้นคำลึกลับก็ปรากฏขึ้น แอนนาบอกโทนี่ว่าเธอเข้าใจเพียงบางส่วนเท่านั้น เธอบอกว่าโทนี่ไม่ใช่คนข้ามสายพันธุ์ และเขายังคงจำศีลอยู่บนโลก ตอนนี้เขาเป็นโคลนบนดาวอังคาร เพื่อให้เข้าใจคาถาเธอต้องกลับไปที่ฮีเลียม เพื่อค้นหาเพิ่มเติม ในขณะนั้นก็ได้ยินเสียงปืนจากภายนอก กลับกลายเป็นเทดาตี้พาคนมา โทนี่และคนอื่นๆ จะรอดจากการไล่ล่าของเทวดาได้ไหม จับพวกมัน นี่คือสุนัขและคนที่เผด็จการที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมา โทนี่กับสุนัขเข้าไปในฝูงสัตว์ร้าย และเริ่มฆ่าอย่างบ้าคลั่ง ไม่นานร่างของสัตว์ร้ายทั้งหมดก็ถูกกองรวมกันเป็นภูเขาลูกเล็กแต่มีศัตรูมากเกินไป ในช่วงเวลาที่โทนี่กำลังจะหมดแรง ยานรบของฮีเลียมก็มาขับไล่เหล่าทหารอสูร เมื่อโทนี่ตื่นขึ้นนอนอีกครั้งเขาก็ถูกทหารของโซดังก้าจับเป็นนักโทษ ปรากฏว่าหัวหน้าของโซดังก้ามาขอแต่งงานแล้ว จู่ๆก็มีทหารเข้ามาจากข้างนอก ไอ้ขาวโง่คนนี้เอาดาบของฉันไป ทั้งสองมาถึงสถานีของยานรบ โทนี่กระโดดไปที่ห้องของเจ้าหญิง เจ้าหญิงบอกโทนี่ว่าเพื่อประชาชน เธอจะแต่งงานกับกษัตริย์โซดังกา จากนั้นเธอก็มอบตราแผ่นดินให้โทนี่และบอกมนต์ของตราแผ่นดินให้แก่โทนี่ แต่โทนี่ตกหลุมรักเจ้าหญิง และไม่ยอมที่จะพูดคาถาสามคำสุดท้าย ในเวลานี้คนของโซดังกาก็บุกเข้ามา เมื่อเจ้าหญิงหันกลับมาก็ไม่เห็นโทนี่แล้ว ปรากฏว่าโทนี่ไม่ไร้คาถา แต่เพิ่งออกประตูไปโทนี่ก็โดนเทวดาจับได้ เทวดาพูดกับโทนี่ การแต่งงานของโซดังกาและฮีเลียมเป็นเพียงการที่เขาต้องการควบคุมดาวอังคาร การแต่งงานนี้ที่จริงเป็นแผนการของเทวดา เมื่อเทวดากำลังจะพาโทนี่กลับโลก ทามูกระโดดขึ้นกัดตราประทับของเทดาส ด้วยความเร็วสูง หลุดพ้นจากการควบคุมของตราแผ่นดิน โทนี่ฟื้นฟูอิสรภาพของเขาทันที เขาปล่อยยานอวกาศออกกับทามู จากนั้นเขาและมีนาคตัดสินใจกลับไปหาเผ่าคนสีเขียวเพื่อหากำลังเสริม พอกลับมาถึงเผ่าคนสีเขียวก็พบว่าหัวหน้าเผ่าถูกขังไว้ หัวหน้าเผ่าคนใหม่ถึงกับโยนโทนี่และหัวหน้าเผ่าคนเก่าเข้าไปในสนามประลองสัตว์แล้วปล่อยลิงขาวยักย้ายสองตัวออกมา โทนี่ใช้ความสามารถในการกระโดดมัดลิงขาวด้วยโซ่เหล็ก ลิงขาวใช้แรงเล็กน้อยดึงโซ่ออกจากปลายหิน โทนี่ขว้างหินที่ติดโซ่เหล็กตีเข้าที่หัวลิงขาว แล้วร่วมมือกับหัวหน้าเผ่าจัดการกับอีกตัวหนึ่ง เผ่าคนสีเขียวให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งเสมอ ทั้งอารีนาเดือดมาก่อ โทนี่ท้าหัวหน้าเผ่าคนใหม่ แต่หัวหน้าเผ่าคนใหม่กระโดดลงไปยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็โดนโทนี่ฆ่าตาย อีกด้านหนึ่งเจ้าหญิงเห็นว่ากำลังจะเสกสมรสกับกษัตริย์โซดังกา โทนี่ขับยานอวกาศเข้าไปขัดขวางงานแต่งงาน ยังเปิดเผยแผนการของโซดังกา ทั้งสองฝ่ายปะทะกัน ฮิเลมถูกกองกำลังซุ่มโจมตีด้านนอกของโซดังกาโจมตีอย่างต่อเนื่อง จู่ๆกองทัพของคนสีเขียวก็วิ่งมา สถานการณ์เปลี่ยนไปทันที โทนี่ไม่ทันได้ระวังตัวเลยถูกครอบงำด้วยพลังลึกลับ เห็นว่ากำลังจะถูกพลังลึกลับกลืนกิน โชคดีที่เจ้าหญิงขัดจังหวะเทวดาที่กำลังร่ายคาถาอยู่ คนร่ายคาถาแปลงร่างเป็นโทนี่เพื่อขโมยตราสัญลักษณ์จากหัวหน้าเผ่าคนสีเขียว ชนะศึกโทนี่ก็เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าหญิง หลังแต่งงานโทนี่มองออกไปไกลๆ และแอบสาบานว่าจะปกป้องเจ้าหญิงไปตลอดชีวิต ขณะเดียวกันก็โยนตราสัญลักษณ์ออกไปไกล แต่ไม่คิดว่าเพิ่งทิ้งตราสัญลักษณ์ไปกลับถูกเทวดาเอาไป เมื่อเขาตื่นขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่บนโลก ไม่มีตราสัญลักษณ์เขาก็กลับไปไม่ได้อีก จากนั้นโทนี่ก็เริ่มภารกิจตามหาตราสัญลักษณ์มาเป็นเวลาสิบ ปี จนวันหนึ่งจู่ๆก็มีข่าวเรื่องตราสัญลักษณ์ในเหมือง แต่เขาสงสัยว่าเทวดามองเขาอยู่ตลอด โทนี่ระเบิดตัวเอง และให้หลานชายของเขาเปิดตราสัญลักษณ์พาเขากลับมาที่ดาวอังคาร แต่เมื่อหลานชายเปิดหลุมศพของโทนี่ เทวดาปรากฏตัวจริงๆ โทนี่ยืนอยู่ข้างหลังใช้ปืนจ่อเทวดา เอาตราสัญลักษณ์จากตัวเขา ปรากฏว่าไม่มีตราสัญลักษณ์อะไรตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นแค่แผนของโทนี่ที่จะเอาตราสัญลักษณ์คืนจากร่างเทวดา โทนี่กลับดาวอังคารได้อย่างราบรื่น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเจ้าหญิง